มาแล้วครับยอดรับยอดจ่ายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องอสมครับสำหรับเดือนนี้นะครับยอดรับยอดจ่าย ของสมาชิกฌกสอสม อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์นะครับเพราะว่าสมาชิกเสียชีวิตแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดรายนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดราย ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับก็จะถูกหักสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับเมื่อคำนวณแล้วก็จะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์นะครับก็คือ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สมาชิกที่เสียชีวิตนะครับทายาทก็จะได้รับเงิน นะครับได้รับเงินสงเคราะห์อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์นะครับเพราะว่าเดือนนี้สมาชิก มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพัน สี่ร้อยแปดสิบ คนนะครับเมื่อ คำนวณจาก สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับเมื่อคำนวณจาก สี่สิบเอ็ด สตางค์ก็จะ ได้เงินสงเคราะห์นะครับเพื่อให้กับทายาทอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์นะครับจึงแจ้งอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับว่าเดือนนี้ สมาชิกแต่ละคนแต่ละท่านนี่นะครับจะถูกหัก สามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์แล้วก็ทายาทก็จะได้รับเงินอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์นะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับ